ไม่อะไรกัน นั่งลงเอ๊ะโพนั่งลง โพนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง อาบน้ำแล้วนะเราอะ ไม่เล่นเหม็นอีกอาบน้ำแล้ว เหนียวไปไหนกันมาไปไหนกันมาเนี่ย ไปไหนกันมาไปเล่นไหนกันมา <laughs> ไม่เจอกันตั้งนานเนาะข้าวเหนียวครับโทษ เหม็นป่ะเหม็นป่ะ โพด อาบน้ำแล้วนะเราอะอาบน้ำแล้วเนี่ยอาบน้ำแล้ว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 เหนียวด้วย พากันไปไหนกินข้าวแล้ว นมไป เข้าบ้าน โพดไปไม่เข้าป่าแล้วไป เร็ว ไปเหนียวไป ไป ไปโพด <laughs> สองเสือ ไปเร็ว ไป ไปเร็ว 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 อ่ะ โพดแท้อะไรอ่ะไป เข้าบ้าน ไปเอาอะไรไปกิน <laughs> ส่ง เหนียวไปเข้าบ้านดีกว่าไป ไป ชิกาดิฝนจะตกอีกแล้ว ไปเร็วไปเร็ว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  ไป เดี๋ยวไปพ่อมาเร็ว โอเคครับบ๊ายบาย